Hello my fan ทุกคนเลยนะครับผมหรือว่าผมคือ QXMDC Channel นะครับผมหรือว่า Tiger Baby นั่นเองครับผมซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราจะพาไปดู map ของพี่คนนี้นะครับ แล้วผมก็เปลี่ยน skin กลับมาเป็น skin เดิมในตั้งแต่ตอนที่ทำคลิปแรกๆแล้วนะครับก็คือพี่คนนี้ปึ๊บซึ่ง map นี้ครับถูกสร้างขึ้นเมื่อสองปีที่แล้วนั่นเองนะครับผมเราจะกลับมาย้อนดูกันนะครับผมส่วนใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับผม ถ้ากดละ ไปดูคลิปกันเลยครับผม Jesus Christ โอเคครับกลับมาแล้วนะครับผมซึ่งหน้าตา map หรือว่า วงเขาก็จะเป็นนี่ครับผมนี่ก็จะอยู่อันนี้เลยครับใครอยากได้ก็ทิ้งไว้ใต้ล่าง คลิปแรกครับเครดิตก็อยู่ใต้ล่างใต้คลิปส่วนก็ผมไม่ได้เล่นเฟซนะครับผมก็มีช่องทางติดตามคือ YouTube ไลน์ แล้วก็ TikTok นะครับผมส่วนส่วนเฟซผมสมัครไม่ได้ เป็นไรก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมซึ่งท่านผู้ชมควรจะ รู้นะครับว่าใครตัดต่อคลิปผมเอง ผมทำทุกอย่างเลย ปกคลิปผมก็ทำซึ่งเราจะได้เห็นปกคลิปใหม่ปุ๊บปกเลยตั้งใจทำมากแต่แอนิเมะแต่ตัวละครมันอาจจะไม่ได้เหมือน Minecraft นะครับเพราะว่าแอปที่ผมใช้มันมันมันทำได้แค่นั้นนะครับผม มันทำได้แค่นั้นก็ดีแล้วเอ้ยคิวมันจะอะไรนะก็เดี๋ยวเราตัดไปเลยละกันเอ้ยไม่ตัด ตัดทำไม มา react ไปพร้อมกันนะผมเป็น reaction ซึ่งที่จริงผมเคยทำไปในช่องเก่าก็คือ เค เอ็ม ดี ไอ ที วี ครับผมก็นี่ โอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน map แล้วครับโอ้โห ซึ่งประสบการณ์ที่เคยเล่นผมจำได้ว่ามันจะมีหมู่บ้านตรงนี้จำได้แหละ บอกเลยว่าตอนนี้แม่งโคตร Jesus Christ นี่ก็เดี๋ยวเราจะมาเลเวลกันเลยมาดูกันอย่างแรกก็คือ เอ่อ speaker stick inger fan ไม่รู้มันอ่านว่าอะไรนะครับผมใครรู้ เดี๋ยวผมจะขึ้นคำแปลไว้ให้ละกัน นี่ไม่ได้ขึ้นหรอก ก็จะเป็นเหมือนจะเป็นอ๋อ มันอ่านว่า skeleton skeleton farm อ๋อ ก็จะเป็นฟาร์ม wither เป็นฟาร์ม skeleton นั่นแหละครับ ก็จะปิดไฟให้ม็อบมันเกิดแล้วก็เปิดไฟอุ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ อ๋อมีชุดประมาณนี้ครับผมบอกแล้วว่าโคตร Jesus Christ นี่ ดู โอ้พระเจ้าจอร์จนี่ก็ของที่เขา drop มาจาก wither skeleton นั่นแหละครับผมโคตรเจ๋งอ่ะ อ้าวทุบของเขาอีกเออผมไม่ได้ลงสายเงานะเพราะว่าจะได้ react เป็นใน Minecraft ธรรมดา ต่อไปนะผมจะเป็นในส่วนของ ฟาร์มนั่นเองครับผมก็จะมีกล่องต่างๆให้ดาวผมมี ผักต่างๆก็ใครที่อยากจะปรับปรุงก็ปรับปรุงได้เลยนะครับมีมีข้าวไปก็เป็น flower นะครับผมสวนดอกไม้นะครับผมน่าจะมี butterfly อยู่ในนี้ด้วย โอเคต่อไปก็คือ พี ซี ก็คือ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ พี ซี เอ็กซ์ เหรอนั่นมันรถไอเวนมันก็คือ รถไฟฟ้า ฮู้ซึ่งจะมีรถไฟอยู่ในนี้ซึ่งเราก็มีแล้วเราก็มีดาบเพชร ก็มันจะไปสุดตรงนู้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปให้ดูตอนจบละกัน นะครับต่อไปก็คือร้านแบ็คโนโนหรือว่าแบ็คโนโนนั่นเองนะครับมีสัญลักษณ์ตัว เอ็ม นะครับผม นี่ก็จะมีในส่วนของ โต๊ะตรงนี้ด้วยมีโต๊ะตรงนี้ด้วยนี่ นี่มีโต๊ะโครงโต๊ะครับแล้วก็มีกล่องมีพวกเตาเผาด้วยครับใครอยากลง mod เพิ่มก็ได้ นี่คือบ้าน modern ซึ่ง ดูสวยหรูดูแพง มากเลย นะครับ โคตร เฮ้นี่มี เหมือนจะเป็นโดมนะครับผมแบบนี้ผมชอบสุดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นนี่น่าจะเป็นโรงเรียนนะครับที่จะสกาย นี่ก็มีหอนาฬิกานาฬิกาแบบนี้ถือว่าโอเคนะครับผมถือว่าโอเคเลยนะครับผมไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นเลยนะครับผมนี่มีเอ้ยแต่ก็ทำดีโอ้โหจะไปดูถูกทำไมล่ะเอ้ย นี่มีบ้าน ก็ประมาณนี้นะน่าจะหมดแล้วมั้ง ใช่ไหมมีสวนสาธารณะ นี่ครับผมรูปปั้นคนสังนี่ นะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วก็มีหุ่นยนต์ animatronic ตรงนี้แล้วก็เอ้ย อ๋อสวนน้ำโคตรเจ๋งเลยมาดูกันมาเล่นกัน จิ๋วยูฮูยูฮู โคตรเจ๋งอ่ะ นี่ก็เดี๋ยวเราจะมา react กันเลย เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันแบบ นั่งในรถไฟฟ้าดูกันนะบอกว่า จะเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมก็ ไปดูกันเลย let's go Hello my friend ก็เราเปลี่ยนคำพูดแล้วนะครับจากปกติก็ขอกราบสวัสดีทุกคนจะเป็น Hello my friend แล้วนะครับผมเพราะว่าแกวเดนะครับผม นี่ดู โคตร เท่เลยดูมีตรงจ้าใจด้วย มันโคตรจะเท่เลย นะครับนี่เพิ่งนี่ถ้าเขาอัปเดตแบบนี้นี่น่าจะโคตรดีดูมีต้นไม้ซากุระซะด้วย โคตรจะแจ๋วเลยนะครับนี่ก็จบแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย แล้วก็ถ้าใครอยากส่งคลิปนี้ไปให้พี่เขาก็ส่งไปเถอะครับผม เพราะยังไงพี่เขาก็ไม่ดูอยู่แล้วเพราะช่องผมมันกาจอก นั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ อีนี้ขอตัวลากันมาก่อนนะครับผมชาว Tiger Baby นะครับผมหรือว่าเสือเด็กหรือว่าเสือน้อยก็ ก็ขอบคุณผู้ติดตาม แปดสิบห้า subscribe ด้วยนะครับ ทั้งเก่าและใหม่นะครับผมแล้ว ขอบคุณกันมากนะครับผมที่ร่วมเดินทางกันมาจนถึงตอนนี้นะครับผมก็จะทำช่องนี้ให้ดีกว่าเดิมนะครับ ดีกว่าเดิม Come on my friend ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบาย กด sub ให้คลิปนี้ด้วย และอย่าลืมไปไป follow TikTok แล้วก็ไปติดตามไลน์ของผมด้วยนะครับ จะได้เป็นครอบครัวของเสือน้อยเบบี้ของ Tiger Baby หรือว่าเสือน้อยเด็ก หรือว่าเสือน้อยใจกล้านั่นแหละ โอเค ก็คลิปนี้ bye ส่วนวิธีการลงก็ ง่ายสารัสเซียเลยนะครับผม ส่วนถ้าใครลงไม่ได้จริงๆ ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ละกันนะครับผม bye